สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ช่อง Gu Club MG นัทแสงอารีค่ะ แต่ว่าคุณนัทแสงอารีไม่ได้มานะคะ คุณนัทนอนโรงพยาบาลอยู่ค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมินแก้วจะทำหน้าที่พาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดู MG5 รุ่น X จัด เต็มชุดแต่งรอบคันและล้อแม็กขอบ 18 คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งของร้าน Sporty ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดที่มี 7 ชิ้นนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลัง สเกิร์ตข้าง แล้วก็สปอยเลอร์นะคะ แล้วก็พิเศษมีตัวครอบกระจกข้างด้วยค่ะ เดี๋ยวแก้วจะพามาดูทุกมุมเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็สีดำตัดแดงนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ จะให้ความสปอร์ตนะคะ สปอร์ตแบบเรียบๆอะค่ะ มาด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นสเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีสีดำตัดแดงนะคะ แล้วก็ด้านบน ชุดนี้จะเป็นชุด Sporty ชุดใหญ่นะคะ ซึ่งมันจะมีตัวครอบกระจกมาให้ทั้งสองข้างเลยค่ะอันนี้ค่ะ เป็นสีดำตัดแดงเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะให้มันเข้ากับตัวชุดแต่งค่ะ แล้วก็คันนี้มีอันนี้ด้วย ที่เห็นฟ้าๆอันนี้ไม่ใช่สีฟ้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียม แต่ว่าเรามีการติดสติกเกอร์ไว้กันรอยค่ะ ตัวนี้ เป็นของแท้ศูนย์นะคะ แล้วก็มาด้านหลัง MG5 คันนี้จะเป็นรุ่น X ซึ่งรุ่น X เนี่ยจะมีตัวสปอยเลอร์หลังมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดแต่งท้ายนะคะ เป็นสเกิร์ตหลัง จะเป็นสีดำตัดแดงนะคะ แล้วก็มีตัว ครอบ ท่อเป็นลายคาร์บอนค่ะ แล้วก็โลโก้ของตัว S Sporty ตรงนี้นะคะ นี่ถ้าเป็นตัว X เนี่ยเราสังเกตอย่างนี้เลยค่ะ ว่ามันจะมีเขียนว่า MG5 แล้วก็ iSmart อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูล้อนะคะ อันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ เป็นลาย ถ้าเขาเรียกกันน่าจะเป็นลายเขากวางอะค่ะ ส่วนยางจะเป็น 235/45 R18 นะคะ ตรงนี้ลายก็จะประมาณนี้ เราก็จะมีให้ลูกค้าเลือกค่ะ จะเป็นสีดำเงา ดำด้าน สีเทา สีเทาเงา สีเทาด้าน ก็คือมีหลายสีให้ลูกค้าเลือก แล้วก็มีหลายลายให้เลือกนะคะ ถ้า ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจแบบอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ อยากได้ล้อแบบนี้หรือว่าถ้าได้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของคุณนัทแสงอารีอะค่ะ ก็จะมีหลายชุด ลูกค้าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์คุณนัทแสงอารีนะคะ 093 เฮ้ย ไม่ใช่เบอร์ 08786997 ค่ะ ถ้าคุณนัท หายดีแล้วนะคะ จะได้กลับมารีวิวให้ลูกค้าดูเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แก้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ